เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมกับแมวโชคดีนะครับผมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม มา ทุนหนึ่งร้อยของเราอีกแล้วเช่นเคยครับท่านผู้ชมสล็อตทุนน้อยกับเราอย่างนี้ วันนี้อากาศช่างดิบดีเหลือเกินนะครับไปขอเริ่มที่ หนึ่งจุดห้า เลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะนำโชคนะครับ อี พี นี้ บึ้มมานี่ไงสิงโตมาก่อนเลย เปิดมาลืมบึ้มให้ ผมสัมผัสได้ ว่ามันจะมา แต่จะมาตอนไหนไม่สำคัญ สำคัญจะมาหรือเปล่าอะดิ โดนเรา หมับเข้าให้ ตรงนี้องุ่นลงสวยเลยครับ และโล่ลงไหมเอ่ยไม่ลงแม่ ถ้าโล่ลงแล้วขวานต่อนี่ แจ่มว้าวผมบอกเลยว่าแจ่มว้าว ไปเบ็ดสามเลยครับท่านผู้ชม ไม่พูดเยอะครับเสียเวลา ขออนุญาตเทอร์โบเลยแล้วกันนะฮะ นำโชคเทอร์โบนำโชคครับแก้เคล็ดชั้นดีเลย ค่อนข้างจะขยับเบ็ดเร็วนิดนึงนะ อี พี นี้นี่ไง นี่ไง ยังไงมันก็ต้องมาเป้า หมับเขาให้อีกหนึ่งที หมับเขาให้อีกหนึ่งที เดี๋ยวมีประเด็น หนึ่งทีก็มีประเด็นได้ครับ หมับเขาให้ ตอนนี้ยังค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วผมเบ็ดหกเลยไงล่ะ โอ้โห โอ้โห โบนัส เสียดายไม่เข้าลายครับ เบ็ดหก โอ้โห เกือบแล้ว เกือบจะเฉิดฉายแล้ว เอาแล้วไงเงียบใส่ผมแล้ว เฮ้ย อย่าอย่างนี้สิ อย่าทำงี้เพื่อน ขอร้อง ขอฟื้นทีได้ไหม มันจะนำเราอ่ะ มันจะนำเรา แต่มันไม่ได้กินเราง่ายๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากเลยนะ มันจะงับ งับให้ทีเดียวแค่นั้นแหละ ขึ้นขึ้นลงลงครับ ค่อนข้างหยาบเลยฮะตานี้ โอ้โห ไม่ได้ไหลเลยอะแม่ ถ้าเป็นขวานลงเมื่อกี้น่าจะฟื้นนะ โอ้โห โอ้โห ยากจริงๆ กินกันยากมากครับ โอ้โห ไม่รอดครับ สำหรับทุนหนึ่งร้อยน่าจะไม่ไหวนะ แล้วก็ยังไม่มีช็อตดีๆสวยๆอะไรเลยนะครับผม เพราะไหล free game ก็ไม่ได้เห็นนะครับ สำหรับทุนหนึ่งร้อยก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชม ดวงคนเรามันก็ต้องมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เออ แต่ที่แน่ๆมีแก้มือแน่นอนครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงอะ แต่สำหรับ อี พี นี้ผมว่าถึงเวลาอันสมควรที่เราต้องเพ่นนะครับ รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นเนอะ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน